สวัสดีครับ วันนี้เรามา ถ่ายกันแต่เช้าเลย สาเหตุที่ถ่ายกันแต่เช้าเพราะว่าปกติผมถ่ายบ่ายแล้วมันไม่มี คลิปนี้ให้นะครับ เช้าขึ้นมาเนี่ยมันจะ บางทีมันมีฝนนะครับ เวลาเข้าไปเนี่ยเราก็จะ ขย่มต้นก่อนนะครับ ให้ได้ ให้น้ำนะครับ น้ำที่ค้างใบนะครับ มัน อ่า หล่นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ย เรายืนตัดอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วน้ำเนี่ยมันจะหยดเข้าตานะครับ เราก็เลย ทำการเขย่าก่อน นะครับ เนี่ยครับ เขย่าก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ <coughs> กลางคืนฝนชอบตกนะครับ ตกบ่อยด้วย ตกเกือบทุกวันนะครับ ช่วงนี้ เช้าขึ้นมาก็จะมีน้ำที่มันค้างใบนะครับ พอเราตัดปุ๊บมันก็จะหล่นใส่ตาพอดีนะครับ เล่นเอาตาตาแดงกันเลยนะครับ เนี่ยครับคนนี้บอกครับ ตาแดง <laughs> เล่นเอาตาแดงเลยนะครับเนี่ยครับ คนงานบอกว่าตาแดงเลย แล้วก็ ท่านที่ถามว่า ตัดช่วงเดือนไหนนะครับ ก็คือเดือน เดือนอะไรเนาะลืมแล้ว <laughs> อ่า เดือนมิถุนายนนะครับ ก็เริ่มตัดกัน ฮะ เออ ก็คือตัดตัดช่วงเดือน ประมาณหนึ่งมิถุนาก็เริ่มตัดกันแล้วครับ หรือว่าไปปลายเดือนพฤษภา ก็ไม่น่าจะเกินวันที่ยี่สิบห้าก็เริ่มตัดกันแล้ว นะครับ แต่ไม่ใช่บอกว่า ถึงเวลาตัดเลยนะครับ ดูลูกก่อนนะครับ ให้ลูกมันใหญ่สักหน่อย เพราะว่า ถ้าเรารีบตัดก่อนเนี่ยครับ ลูกมันยังเล็กอยู่อย่างเงี้ยครับ ลูกมันเล็ก อันนี้อันนี้ลูกใหญ่แล้ว ลูกมันยังเล็กอยู่ พอเราตัดปุ๊บ โอกาสที่เราจะมองเห็นลูกเนี่ยมันน้อยนะครับ เราก็ ทำให้เราตัดลูกทิ้งไปด้วย เราก็จะรอให้ลูกใหญ่ก่อนนะครับ เนี่ยครับพอลูกใหญ่ ประมาณขนาดเนี้ย ก็คือ ที่ผมบอกว่า เริ่มนะครับ แต่จริงๆมันยันปลายเดือนนะครับ ตัดได้ยันปลายเดือน ประมาณช่วงเดือนหนึ่งนะครับ ก็ เนี่ยครับพอลูก ลูกใหญ่ เราก็จะเห็นพอเห็นแล้วเราก็ การไหน มีลูกเราก็ไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัดทิ้งแล้วเอาดอกใหม่นะครับ เหมือนเมื่อวานไม่เอานะครับ <laughs> เอาเราไม่ตัดนะครับ แล้วก็เวลาตัดเราก็จะ ตัดให้โป่งเลย นะครับ แบบนี้ครับ ตัดให้โป่งเลย โอ้จะชัดไหมเนี่ย เพราะว่า ย้อนแดดด้วย แล้วตอนเช้าด้วย ปกติผมไม่ค่อยถ่ายตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่ได้งานมากที่สุดนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายช่วงบ่าย เพราะว่าเราจะได้พักมือสักห้านาทีสิบนาที นะครับ เราก็จะถ่ายช่วงบ่ายครับ ช่วงเช้าเราจะไม่ค่อยถ่ายกัน ก็วันนี้มาถ่ายช่วงเช้าให้ดูว่าตอนมาตัดตอนเช้าเนี่ยมันเจอปัญหาเรื่องกับฝนนะครับ แล้วก็ให้โป่ง สาเหตุที่ทำให้โป่ง ก็เพราะว่า เวลาตอนที่มันติดลูก ติดดอกเล็กๆนะครับฝนมันจะตกมาถ้ามันไม่โป่งเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเชื้อราและทำให้ดอกเน่าเนี่ยมันมีสูงนะครับก็เลย ทำให้โป่งไว้เลย แล้วว่าเวลาเก็บในหน้าเราก็จะมองแบบมองได้ชัดนะครับว่า เพราะมันโป่งนะครับเราก็จะเห็นเห็นทั่วต้นนะครับ คือเนี่ยอันเนี้ยข้างบนเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับเหมือน เหมือนต้นต้นนี้นะครับ นี่ครับ พอมองปุ๊บนี่ให้โล่งตาไปเลยนะครับ นะครับ เวลาเราจะทำอะไรมันก็จะง่ายแล้วก็แดดส่องเข้าถึง ลำต้นก็ อย่างน้อยๆก็ป้องกันเชื้อราไปได้ ระยะหนึ่งนะครับก็คือช่วงลงช่วงดอกเนี่ยครับแล้วก็ มันก็จะติดดีขึ้นนะครับดอกก็จะไม่ไม่เป็นเชื้อรานะครับ แดดส่องถึงดอกก็ไม่เป็นเชื้อราถ้าแดดส่องไม่ถึงโอกาสเป็นเชื้อราก็สูง นะครับแล้วก็ มันก็จะได้ดอกน้อย นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ติดเฉพาะยอดนะครับมันจะต้องติดติดอ่าเขาเรียกว่าติดทุก ทุกกิ่งนะครับนะครับติดทุกกิ่งเลย แต่พอกิ่งตัวนี้แตกมาเนี่ยโอ้โหมันจะแบบ แทบไม่มีแสงเข้าอะครับ <laughs> มันจะเป็นพุ่มแบบ เขียวปัดเลย นะครับ นี่ครับก็ เนี่ยครับที่ตัดช้าหน่อยเพราะวันนี้วันที่ สิบแปด นะครับก็ เลทมาสิบแปดวันนะครับก็ ก็ดีนะครับดีที่ว่าลูกเราใหญ่เราก็จะเห็นเห็นลูก เราก็จะไม่ตัดทิ้ง นะครับถ้า ลูกมันเล็กเราก็จะอดเผลอไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เราตัดตั้งใจตัดนะมันไม่ตั้งใจตัดแต่มันเผลอ นะครับ ก็ คลิปนี้ถ่ายตอนเช้าก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้งาน ก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ